ราชันสงคราม ชายคนนั้นคือราชันสงครามหรอ ไม่คิดว่าราชันสงครามที่เขาร่ำลือจะยังเด็กขนาดนี้ ดูนั่น คนพวกนั้นมาจากนิกายจงหนานไม่ใช่หรือ พวกเขาอยู่ภายใต้สังกัดเก้าทัพกลางนี่ เดี๋ยวนะหรือว่าราชันสงครามมีแผนจะเผชิญหน้ากับเก้าทัพกลางด้วย เจ้าคือราชันสงครามงั้นหรอ ทำไมราชันสงครามถึงมาอยู่กับฮันซูได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตัวข้าได้รับคำสั่งจากเบื้องบนว่าให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับชายผู้นี้ นั่นหมายความว่าท่านผู้นำกำลังสนใจในตัวเขาเป็นพิเศษ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับฮันซู น่าตกใจจริงๆ ถึงขนาดที่ต้องให้ราชันสงครามเอ่ยเตือนคนของนิกายจงหนา ตัวข้าจะกลับไปตักเตือนพวกเขาด้วยตัวเอง แต่ฮันซู คืนนี้เจ้าจะต้องไปพบข้าและทำหน้าที่ของเจ้า ข้าไม่ว่าอะไรหรอก หากเจ้าจะนับท่านผู้นี้เป็นพี่น้องร่วมสาบาน จะไปนิกายจงหนานช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เข้าใจใช่ไหม ขอรับ ข้าหวังว่าท่านจะเข้าใจกฎของนิกายเราเช่นกัน ไม่สำคัญว่าท่านจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานหรืออะไรก็ตาม แต่นี่คือกฎที่สาวกของนิกายทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แน่นอน ข้านับถือและรู้สึกขอบคุณท่านจริงๆท่านอาวุโส ข้าจะยกโทษให้เจ้าเพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับราชันสงคราม ตัวเจ้าก็ไม่ควรเหิมเกริมมากเกินไปและจงประพฤติอย่างเหมาะสม ขอรับ ไอ้กระจอกอย่างแกเนี่ยนะคือพี่น้องของราชันสงครามทุย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของข้าที่ได้เห็นเรื่องไร้สาระเช่นนี้ ถ้าเจอกันอีกครั้ง ข้าจะสังหารแกซะ เอาล่ะ ข้าเสียเวลามามากแล้ว ข้าต้องขอตัวก่อน ข้ารู้ว่าตอนนี้พวกเจ้าทุกคนและก็รวมถึงตัวเจ้าด้วยชอบดูถูกความสามารถของฮันซูและพยายามกดดันเขาให้ก้มต่ำตลอดเพราะถือว่าเขาเป็นสาวกหางแถว แต่อีกไม่นานทักษะของเขาจะโดดเด่นยิ่งกว่าที่เจ้าคิด และเมื่อเวลานั้นมาถึงเจ้าจะต้องเสียใจกับท่าทีที่เจ้าแสดงออกต่อเขาวันนี้ หมายความว่ายังไงกัน เจ้ากำลังจะบอกว่า ความสามารถของกองฮันซูจะแสงหน้าพวกเรางั้นหรอ ถูกต้อง ข้าเชื่อแบบนั้น ไอ้เวนนีข้าต้องไปแล้ว ฮะฮยองนิม ทำไมถึงไปพูดแบบนั้นล่ะครับ เจ้าจะกังวลอะไรกัน ข้านะ ไม่เคยเห็นใครที่ซื่อตรงและแน่วแน่ในการเหวี่ยงดาบเท่ากับเจ้าเลย ตั้งแต่ที่ข้ามาถึงแผ่นดินใหญ่ ครับ มั่นใจหน่อยสิ ฝีมือของเจ้าก็ไม่น้อยไปกว่าพวกเขาสักนิด ถึงพี่จะพูดอย่างนั้นแต่ข้าก็ยัง ฮยองนิม ข้าจะขอแยกไปก่อนนะขอรับ เขาควรพูดให้เสร็จก่อนที่จะไป ข้าขอเดาว่าท่านกอมเป็นคนที่ขี้อายนิดหน่อย นั่นเพราะเขาขาดความมั่นใจ อย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยเห็นนักดาบคนไหนที่ซื่อตรงและแน่วแน่เท่าเขามาก่อน ตอนนี้เขาแค่รู้สึกท้อแท้เท่านั้น เพียงเพราะเขายังไม่เข้าใจทักษะที่เขามี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้าใจและเอาชนะมันได้อย่างลึกซึ้ง ข้าเชื่อว่าในแผ่นดินนี้จะมีเพียงไม่กี่คนที่จะสามารถเอาชนะเขา งั้นหรอคะ เจ้าคิดอะไรอยู่นะ ข้าเป็นแม่ค้า ข้าไม่มีทางคิดเรื่องอื่นนอกจากผลกำไร นายน้อยกอม เป็นดาวดวงใหม่ที่จะไม่เจิดจรัส แต่เขาเป็นคนที่จิตใจแน่วแน่และมั่นคง เจ้าคงไม่ได้กำลังคิดจะเอาฮันซูมาลงทุนใช่หรือไม่ ในความคิดของข้าการที่จะลงทุนในนายน้อยกอมฮันซูไม่มีความเสี่ยงสักนิดที่จะขาดทุน พี่อาจคิดว่า ฉันกำลังคำนวณระหว่างความสัมพันธ์กับเงิน แต่ข้าก็ยังคิดไม่ออกว่าใครจะมีความสามารถเทียบเท่าเขา เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้จักเจ้าดีงั้นหรือ อยากทำอะไรก็ทำเถอะ เพราะสำหรับเจ้าแล้วข้าไม่คิดว่ามันจะไม่ดีต่อฮันซู เอาล่ะ ข้าคิดว่าเราเดินเที่ยวรอบสมาคมนักสู้เหล็กพอแล้ว เราจะกลับกันเลยไหม เราจะรีบกลับไปทำไมล่ะคะพี่ก่อ วันนี้อากาศดีมากข้าคงเสียใจแน่หากเราต้องรีบกลับแบบนี้ ยังมีอะไรอีกเยอะที่ข้าอยากให้พี่ดู เดี๋ยว โซโฮ เร็วสิคะ พี่ ช้าหน่อยสิสุดท้ายหลักฐานทั้งหมดก็ถูกเชื่อมโยงไปที่ท่านอาวุโสทึงมูฮยอน กองทัพห้ามังกรประกาศว่าท่านผู้อาวุโสทึงมูฮยอนเป็นคนวางแผนที่จะลักพาตัวสำนักคุ้มกันมาเหล็กซึ่งกระทำโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างที่คิด ต้องขอบคุณที่ทั้งสองไม่ลงรอยกัน ทั้งสองฝ่ายมีผู้สนับสนุนอยู่แล้ว และคนที่น่าสงสัยทั้งหมดก็น่าจะเป็นผู้นำกองทัพห้ามังกร ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วสมาคมนักสู้เหล็กจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร สมาคมนักสู้เหล็กจัดการเรื่องนี้อย่างลับๆ พวกเขากำลังไตร่ตรองว่าเรื่องนี้มีผลที่ทำให้ชื่อเสียงของสมาคมตกต่ำหรือไม่ หืม ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ท่านหญิงหา ว่า ท่านหญิงนำกุง อารมณ์ของข้าวันนี้คง นำกุงซอรยอง ความจริงที่ข้ามาวันนี้ก็อยากจะพูดเรื่องเงินทุนที่เคยพูดค้างไว้คราวก่อน ข้าคิดว่าเราคงต้องเลื่อนออกไปก่อน เดี๋ยวนะ ท่านคือราชันสงครามหรอ ราชันสงคราม ข้าอยากพบท่านมาตลอดเลยค่ะ เจ้าอยากพบข้าหรือ ตอนที่ท่านมาถึงข้าเห็นท่านเพียงระยะไกลเท่านั้น แต่ข้าก็อยากจะมาเห็นใบหน้าของท่านใกล้ๆเช่นนี้ ใบหน้าของบุคคลที่เปลี่ยนคนในตระกูลข้าให้กลายเป็นทะเลสีเลือด งั้นหรือ ข้าก็อยากเห็นใบหน้าของเจ้าเช่นกัน เมื่อก่อนตัวข้าก็เคยนึกสงสัยว่าใครที่กล้าหาญลักพาตัวท่านมักออกจากกองทัพห้ามังกรอย่างเงียบๆ ท่านควรระวังตัวหน่อยก็ดีนะคะ เพราะผู้นำกองทัพห้ามังกรคงไม่หยุดเพียงเท่านี้ เขาอาจจะกรีดคอของท่านโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้ เพราะงั้นท่านควรระวังตัวไว้ ข้าคงจะเสียใจและเสียดายมากหากคอที่เป็นองค์ประกอบกับใบหน้าที่งดงามของท่านถูกหั่นเป็นสองท่อน จงเตือนตัวเองทุกครั้ง ว่าราชันสงครามสามารถทำลายทุกอย่างได้เพียงเขาสัมผัส นั่นหมายความว่าท่านไม่ควรแตะต้องหรือสัมผัสตัวเขาแม้แต่นิดเดียว มันก็คง ไม่อันตรายเหมือนที่เจ้าเคยทำหรอก ถ้าไม่เจาะจงที่จะไปทำร้ายท่านมัก ไม่ว่าอะไรข้าก็แค่โต้กลับด้วยการป้องกันตัวเท่านั้น แต่หลังจากนี้ ข้าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว หากเจ้ายังดื้อดึงที่จะทำอะไรบางอย่าง ข้าก็จะบอกเจ้าเอาไว้ตรงนี้เลย ข้าผู้นี้จะทำให้ความตายของเจ้ากึกก้องไปทั่วทุกพื้นดิน ข้าเสร็จธุระแล้ว ไปกันเถอะโซโฮ ค่ะพี่ ราชันสงคราม ซายู ข้าจะส่งเจ้าลงนรกไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลยคอยดู สมาคมนักสู้เหล็ก กองกำลังราชสีห์มูริ ข้าต้องการพบราชันสงคราม มีทางไหนเป็นไปได้บ้าง ข้ามีวิธีขอรับ ให้เป็นหน้าที่ของข้าเธอ ดูถ้าความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มพ่อค้าสวรรค์กับตระกูลนำกุงจะไม่ค่อยดีนัก เรื่องนี้คงเป็นเพราะกลุ่มพ่อค้ารัตติกาลใช่หรือไม่ พี่พูดถูกค่ะ กลุ่มพ่อค้ารัตติกาลคือคู่แข่งทางการค้าของเรา แต่ว่าเรื่องนี้พี่ไม่ต้องสนใจพวกเขาหรอก ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้พี่คงยังไม่รู้ถึงความสำคัญของตัวเองใช่ไหม พี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของแผ่นดินใหญ่ก็ว่าได้ ถึงพี่จะไม่ได้อยู่กลุ่มไหนแต่ในที่นี้ทุกคนมองว่าพี่มีความสำคัญเทียบเท่าสองนักบุญและสามทรราชไปแล้ว พวกเขาเชื่อว่า ไม่กลุ่มใดก็กลุ่มหนึ่งต้องดึงตัวพี่เข้าร่วมแน่ๆ และนั่นจะนำไปสู่สถานการณ์ทางการเมือง งั้นหรอกหรือ ค่ะ สงสัยข้าต้องปล่อยหน้าที่นี้ให้เจ้าเป็นคนตัดสินแล้ว เพราะข้าไม่ได้มีมุมมองที่กว้างไกลเท่าเจ้าแม้ว่าข้าจะตายไปสักร้อยครั้งพันครั้งก็ตาม แต่หากเป็นการต่อสู้ที่จะนำอันตรายมาถึงตัวเจ้าหลักก็ เจ้าไว้ใจข้าได้ เพราะข้ามั่นใจในทักษะตัวเองพอควร หากเจ้ายังมีข้อกังวลไม่ว่ามากหรือน้อยเพียงแค่บอกข้าเท่านั้น บางทีข้าอาจจะช่วยเจ้าได้ จริงๆข้าก็มีเรื่องที่ต้องกังวลอยู่อย่างหนึ่ง เกี่ยวกับตระกูลนำกุงที่ต้องมีการแก้ไขโดยเร็ว และนี่เป็นกิจการของข้าด้วย เพราะงั้นข้าคิดว่าข้าควรจัดการด้วยตัวเองและก็ขอบคุณที่พี่เป็นห่วงค่ะ เพราะแค่เรื่องเงินเจ้าต้องมีปัญหากับตระกูลนำกุงงั้นหรอ แต่ถ้าปัญหาเรื่องเงินจริงๆข้าก็พอมีบ้าง ก็แค่เงินยังไม่ครบเท่านั้นค่ะ บางทีกลุ่มของเราก็มีวันเวลาที่หมุนเงินไม่ทันเหมือนกัน เราย่อมต้องมีเงินสำรองไม่ใช่หรอคะ งั้นหรือ แสดงว่ากิจการที่ร่วมกับตระกูลนำกุงคงใหญ่มากสินะ ทองคำหนึ่งเกวียนไม่พองั้นหรอ หรือว่าต้องใช้ประมาณ10,000 เหรียญทองกัน ถ้ามีมากขนาดนั้น ว่าไงนะคะ 10,000 เหรียญหรอ 10,000 เหรียญทอง พี่มีเงินมากแค่ไหนกันเนี่ย ไม่จริง อย่าบอกนะว่าพี่รวยกว่าที่ข้าคิดไว้ ไม่พองั้นหรอ พอค่ะแค่นี้พอแล้ว ว่าแต่พี่มีเงินมากขนาดนี้ได้ยังไงกัน ที่จริงแล้ว ย้อนกลับไปไม่นานมานี้ตอนที่ข้าเพิ่งออกจากโครยอ ตอนนั้นเกิดความขัดแย้งเรื่องทองคำระหว่างตระกูลมะยองกับแดระยอกโบ ข้าดันรู้ที่ซ่อนทองคำจากกลุ่มร้อยอสูร ข้าซ่อนมันไว้ในที่ที่ถูกเรียกว่าอึมระยองกุงบนหุบเขาดงมะยองไม่ห่างจากเจียงสีมาก หากเจ้าอยากได้ก็ไปเอาเถอะ เจ้าสามารถขอความช่วยเหลือจากบาหลวงคนเก่าในไทหยวนได้เลย พี่ ขอบคุณมากนะคะ เรื่องนี้ช่วยพวกเราได้มากทีเดียว ข้าจะคืนเงินให้พี่แน่นอน ไม่จำเป็นหรอก ข้าดีใจที่สามารถช่วยเจ้าได้นะ พอเจ้ายิ้มแบบนี้แล้วทำให้ข้านึกถึงเด็กหญิงคนนั้นเลย แต่เด็กหญิง ใกล้มืดแล้ว เรากลับกันเถอะ ท่านหญิงมาอยู่ที่นี่เองหรอคะ ซองยอง ท่านแด่ สายลมเหนือแห่งคุณธรรมจากกองกำลังราชสีมาขอเข้าพบค่ะ สายลมเหนือแห่งคุณธรรมหรอ นายน้อยชอนมูรินหรือ ไม่เจอกันนานเลยนะขอรับ นายน้อยแด่ ไม่สิ ตอนนี้ท่านได้รับการยอมรับในชื่อราชันสงครามแล้ว ข้าควรเรียกนายน้อยว่าท่านสินะขอรับ ข้าได้ยินเรื่องของท่านมาตลอด การเดินทางของท่านช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ขอแสดงความนับถือขอรับ ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น นี่ก็ดึกมากแล้ว อะไรทำให้ท่านต้องรีบร้อนขนาดนี้กัน ท่านผู้เฒ่าหงและก็ท่านแดได้ช่วยชีวิตข้าในเสิงหยาง แถมท่านมาเหยียบแผ่นดินสมาคมแล้ว จะให้ข้าไม่ขอเข้าเยี่ยมท่านได้อย่างไร ข้าคิดว่ากองกำลังราชสีห์คงจะเคลื่อนไหวหลังสุดใน3กลุ่ม แต่พวกเขากลับเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คาดคิดไว้ ขอบคุณท่านมากที่ยังไม่ลืมพวกเรา และท่านผู้นำสบายดีหรือไม่ สบายดีขอรับ เขายังคงเป็นชายแก่ที่แข็งแรงที่สุดหลังจากผ่านไปหลายทศวรรษ เขาจะมีสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวแน่นอนจากทักษะการต่อสู้ที่เขามี ยังไงก็ตาม ข้าก็มีอีกเหตุผลที่มาหาท่านถึงที่นี่ หัวหน้าของแดระยอกโบอยากพบท่านขอรับ ท่านแด เขารู้สึกขอบคุณท่านเสมอที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือศึกระหว่างตระกูลมยองกับกลุ่มแดระยอกโบ โห อย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังพูดถึงจอกซังที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มแดระยอกโบ นั่นถือว่าเป็นคำเชิญของกลุ่มดอกไม้หยกหรือไม่ กลุ่มดอกไม้หยก กลุ่มดอกไม้หยกเป็นกลุ่มเล็กๆที่รวมคนอัจฉริยะไว้ด้วยกัน พวกเขาอยู่ภายใต้สังกัดของกองกำลังราชสีห์เป็นกลุ่มที่ยกระดับจากกองกำลังทั่วไปในด้านทักษะและการฝึกฝน พวกเขาคือนักศิลปการต่อสู้ที่มีทักษะโดดเด่นมากกว่าวัยเดียวกัน เป็นกลุ่มที่รวบรวมเด็กที่มีความสามารถในสังกัดกองกำลังราชสีห์แสดงว่าเรื่องนี้สบายใจได้เลย และ ใช่แล้วใช่แล้ว สมเหตุสมผลแล้วล่ะที่หัวหน้าของแดระยอกโบจะทำเช่นนั้น เขาต้องขอบคุณราชันสงครามที่ทำให้พวกเขารอดพ้นจากภัยพิบัตินั่น อุบะ1 ใน 10ของคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังรู้สึกขอบคุณราชันสงครามรอ ไอ้ตัวข้าก็นึกเป็นห่วงว่ากองกำลังราชสีห์จะทำอะไรพวกเราหรือไม่ เพราะนักสู้วิญญาณก็เป็นคนของฝั่งเจ้า กองกำลังราชสีห์ก็คงไม่อยากเข้ามายุ่งเพียงเพราะคนคนเดียวหรอกใช่ไหม ข้ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากกลุ่มนั้นมีแดระยอกโบเป็นคนนำ สงครามเมื่อ10 ปีก่อนเป็นตัวกำหนดผู้อยู่รอดในมณฑลเหลียวหนิง ตอนนั้นข้ายังไม่ลืมความกล้าหาญของเขาเลย แถมตอนนี้เขายังแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแต่โดยรวมแล้วเขาถือว่าเป็นนักศิลปการต่อสู้ที่สามารถล้มคนนับร้อยได้ในเวลาไม่นาน ใช่ข้ายังจำตอนนั้นได้ดีตอนที่ขาของเขาสั่นด้วยความกลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับเขาผู้นั้น และได้เห็นดาบในมือที่เคยคุ้มคลั่งต่อหน้าต่อตาเขา จนกระทั่งข้าได้พบกับชายที่เหมือนกับอาจารย์ของราชันสงคราม เขาบอกว่า เขาจับดูการเคลื่อนไหวของเหตุการณ์นั้นอยู่ แน่นอนว่าเรื่องนี้ได้รับการอนุญาตจากจอมเผด็จการดาบคลั่งที่เป็นหัวหน้าของกองกำลังราชสีห์แล้ว และพวกเราได้ให้สัญญาบางอย่างกับท่านหญิงฮารวมไปถึงพวกเราก็มีความขัดแย้งกันอยู่บ้างกับกองทัพห้ามังกร ดังนั้นพวกเราจึงได้ลงความเห็นให้กันว่าพวกเราจะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องของท่าน ถ้ากลุ่มดอกไม้หยกเป็นกลุ่มเล็กๆที่รวบรวมคนเก่งไว้ด้วยกันล่ะก็ แล้วตระกูลฮันล่ะ ดอกไม้น้ำแข็งจะอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหม อะไรกัน ทำไมอยู่ๆเขาถึงสนใจเรื่องนี้ขึ้นมานะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กระตือรือร้นเลยสักนิด ดีจริงๆ คงจะง่ายหน่อยหากใช้ข้ออ้างนี้ดึงเขาเข้าร่วมกับกลุ่มของเรา ขอรับ ท่านหญิงฮันจากตระกูลฮันเป็นสมาชิกของกลุ่มดอกไม้หยกและเป็นคนที่มีค่าสำหรับกองกำลัง อีกไม่กี่วันข้างหน้าพวกเราจะมีการประชุมของกลุ่มดอกไม้หยก ถ้าท่านสนใจล่ะก็ ข้าจะได้ให้ท่านพบนางเองขอรับ เข้าใจแล้ว แล้วเจอกันในวันประชุม ขอบพระคุณขอรับที่ตอบรับคำเชิญของข้า ท่านหญิงเจ้าคะ หืม กำลังมาเจ้าค่ะ พี่นรอ ตอนนี้เนี่ยนะ พานางไปที่ห้องรับแขกอีกห้องแล้วบอกว่าข้าจะรีบตามไป เป็นไปได้หรือไม่ว่านิกายฮวาก็มาด้วย คงจะดีหากพวกเราไม่ต้องพบกัน จริงสิ เหมือนข้าจะรบกวนเวลาท่านมามากแล้ว ข้าต้องขอตัวก่อน ขอบพระคุณอีกครั้งที่ตอบรับคำเชิญข้า เท่านี้ข้าก็สบายใจไปได้แล้วขอรับ ไม่เป็นไร แล้วเจอกันวันนั้น ในตอนแรกข้าก็กังวลนิดหน่อยเรื่องที่เขาอาจไม่ประทับใจต่อแดระยอกโบในเสิงหยาง แต่ดูถ้าเขาจะสนใจมากกว่าที่คาดคิด โล่งใจจริงๆ เราสามารถใช้ประโยชน์จากความสนใจของเขาพร้อมกับดึงเขาเข้ามาร่วมกลุ่มเพราะความปรารถนาของราชันสงครามกับกองกำลังราชสีห์ไม่ต่างกัน แต่การใช้ความเชื่อใจนั้นค่อนข้างต้องใช้เวลา เพราะงั้น สู้เรามาใช้ข้อเท็จจริงในการพูดคุยและเปิดโอกาสเป็นดีที่สุด ยังไงก็ตาม มันก็คงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ข้าแน่ใจว่าตัวเขาเองก็รู้ ว่าสมาคมนักสู้เหล็กทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพห้ามังกรกำลังจับตาดูกลุ่มพ่อค้าสวรรค์และราชันสงครามตาไม่กระพริบ แต่เขาคงไม่คาดคิดว่าจะเจอข้าหรือดันมกสองย่อนที่นี่ นิกายฮวา เรื่องนี้เป็นไปได้นั้นไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่าฮวังโบกุลรู้การมาของเขาอยู่ก่อนแล้ว หญิงสาวหนึ่งเดียวของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ฮาโซโฮ และราชันสงครามแดซายู ความสำคัญของพวกเขาจะทวีความยิ่งใหญ่ขึ้นหากทั้งสองจับมือกัน และข้าก็ตั้งตารอดูเหตุการณ์ต่อจากนี้ไม่ไหวแล้วเช่นกัน เป็นอะไรไป ดูเหมือนเจ้าอยากจะพูดอะไรสักอย่างกับข้านะ ไม่ต้องลังเลบอกมาเถอะทำไมพี่ถึงปฏิเสธข้อเสนอของพี่ดันมกของข้าแบบนั้น ทั้งที่พี่ก็รับข้อเสนอของนายน้อยชอนโดยไม่ลังเล มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษงั้นหรอคะ ที่พี่ถึงปฏิเสธคำเชิญของดาบพิรุณศักดิ์สิทธิ์จากเก้าทัพกลาง ที่ข้ารับข้อเสนอนั้นไม่ใช่เพราะเป็นกองกำลังราชสีห์ส่วนข้าก็ไม่ได้ปฏิเสธเพราะเป็นคำเชิญของเก้าทัพกลางด้วย แต่สำหรับกองกำลังราชสีห์นั้น ข้าไม่ได้จะไปเจอกับผู้นำของเขาโดยตรงแต่ไปพบกับนักศิลปการต่อสู้รุ่นเยาว์ของกลุ่มดอกไม้หยกเท่านั้น ในทางกลับกันท่านหญิงดันมกเชิญให้ข้าไปพบกับผู้นำกลุ่มก้าวทัพกลางข้าเลยต้องปฏิเสธ แน่นอนว่าข้าต้องได้พบดาบพิรุณศักดิ์สิทธิ์กับจอมเผด็จการดาบคลั่งสักวัน แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้น แต่หากพี่เลือกพบแค่1 ใน 2ของกลุ่มที่มีอำนาจล่ะก็ จะเกิดปัญหาตามมาได้นะคะ แต่ว่าหากพี่จะต้องเลือกข้าก็ขอให้เข้าพบทั้งสองคนพร้อมกันหรือถ้าจะปฏิเสธก็ปฏิเสธทั้งสองคนเหมือนกัน ข้าก็แค่อยากจะพบกลุ่มดอกไม้หยกเท่านั้น หรือว่าเจ้ามีวิธีอื่นหรอ เรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ พี่ลืมไปแล้วหรอว่าฉายาข้าคือจิ้งจอกน้อยนะ หืม ตอนนี้แทบจะไม่มีใครจำได้เลย ช่วงที่เริ่มการก่อตั้งสมาคมนักสู้เหล็กได้สร้างอุโมงค์ใต้ดินไว้ มันเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นในระหว่างเกิดสงครามราชวงศ์หยวน ที่แห่งนั้น พี่จะไปพบกับใครก็ได้และไม่มีใครรู้ด้วย ที่นี่งั้นหรอ เส้นทางลับของสมาคมนักสู้เหล็ก นี่มันอะไร แผนที่เส้นทางลับของสมาคมค่ะ เจ้ากำลังบอกข้าว่านี่คือแผนที่โบราณหรอ ผู้ที่แข็งแกร่งมักจะสร้างทางหลบหนีให้ตัวเองเสมอ ผู้ปกครองราชวงศ์ได้มันมาจากรุ่นก่อนผู้ครองมูริมก็เหมือนกัน และนั่นก็ไม่เหลือบากกว่าแรงที่สมาคมจะได้มันมา นี่คือแผนที่ที่แสดงเส้นทางลับของสมาคมนักสู้เหล็กที่เขียนขึ้นตั้งแต่เริ่มสร้าง มันเป็นเส้นทางที่ชี้ไปยังเส้นทางลับของสมาคมที่เชื่อมต่อกับทางห้องใต้ดิน วงกลมเหล่านี้สัญลักษณ์ที่แสดงถึงห้องลับต่างๆ สมาคมได้สร้างเส้นทางเชื่อมเหล่านี้ขึ้นมาอย่างลับๆ เพื่อเตรียมการบางอย่าง ในกรณีที่ราชวงศ์หยวนเข้ายึดครองสมาคม แต่ว่าหลังจากที่สงครามระหว่างเรากับราชวงศ์หยวนจบลงเราได้รับชัยชนะและสถานที่แห่งนี้ก็ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา และได้รับการยืนยันจากปากของนักศิลปการต่อสู้คนสุดท้ายที่ดูแลที่นั่นว่าเขาถูกปลดจากการดูแลทางลับนั้นอย่างถาวร อย่างไรก็ตาม มันมีสถานที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่นั่นเป็นที่ที่ไม่ถูกจับตามองจากคนภายนอกและไม่มีใครจำได้ว่ายังมีสถานที่นี้อยู่ ถ้าพี่ไปที่นั่นจะได้พบกับดาบพิรุณศักดิ์สิทธิ์ โดยที่คนอื่นไม่มีทางรู้ แต่ว่าเราดันเจอปัญหาเข้าค่ะ ก็เส้นทางที่จะไปที่นั่นถูกก้อนหินขนาดใหญ่ปิดปากทางเอาไว้อย่างสมบูรณ์ บางที่อาจเป็นเพราะคนดูแลคนเก่าถูกปลดออกไปทำให้ไร้การดูแล นี่คงจะเป็นก้อนหินเจ้าปัญหาสินะ ให้ตายสิ ไม่มีช่องว่างแม้แต่น้อย ถ้าข้าใช้การระเบิดเล็กๆมันคงทำให้หินก้อนนี้ทลายลงแน่ๆ ก็นะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้า กองทัพปืนใหญ่สวรรค์ อาสนีบาต ทำไมกัน ความรู้สึกตื่นเต้นนี้มันอะไรกัน จำได้แล้ว มันคือความรู้สึกแบบเดียวกันกับตอนที่ข้าเข้าไปที่ถ้ำฤาษีพร้อมกับท่านอาจารย์ เสียงกึกก้องที่ดังกังวานกว่าปกติ นี่มันเสียงสะท้อนของพลังแห่งดาบ หรือจะบอกอีกในคือสถานที่นี้เป็นสถานที่บุคคลจะสามารถแสดงทักษะที่แข็งแกร่งของตนเองได้อย่างเต็มที่ เหมือนกับว่าเขากำลังทดสอบข้า เขาคงกำลังจะถาม ว่าข้าสมควรที่จะเข้าพบเขาณที่แห่งนี้หรือไม่ ดาบพิรุณศักดิ์สิทธิ์ น่าสนใจ ข้าต่างหากที่สมควรถามคำถามนั้นกับท่าน ดาบพิรุณศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านสมควรที่จะได้พบกับกองทัพปืนใหญ่สวรรค์แน่หรือ